ช่วง Color Talk ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Color Talk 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 ค่ะในรายการ Colourful Colouryo อ้าวอุ้ยท่าขออีกทีดิ อ่า
ไม่ใช่ปอบหยิบนะครับ
ดิ ไม่ใช่ดิฉันนึกว่าพระอาจารย์จากเส้าหลินมาแบบสักนะนะมีมีจังหวะด้วยอ่ะ
<chuckles>
เลิศมากค่ะ
ครับ หัดไว้ครับผม
จริงๆเนี่ยคุณน่าจะไปยืมเสื้อของคุณนิวัฒน์เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วนะสีม่วงนะตัดเลยเนี่ยม่วงทองเนี่ยเออ
เหรอครับ อืมเหรอครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเด่นกว่างาน
นะ
ครับ <chuckles>
จะถามถึงเรื่องนิดนึงนะคะแนวความคิดในการทำงานของของคุณมาจากอะไรอืม
ครับอ่า เรื่องราวทางพุทธศาสนา แต่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะมันมาจาก ความทุกข์ที่อยู่ข้างในใจเราที่เป็นทุกข์
อืม
ที่เราจะหาวิธีการที่จะสลัดความทุกข์หรือความยึดติดนั้นออกจากใจ
อือ อือ ค่ะ อือ
ของเรามากกว่า
ค่ะ
คือมันเป็นงานสืบเนื่องมาต่อ ต่อจากชุดของวิทยานิพนธ์ตอนเรียนปริญญาโทที่ศิลปากร
ค่ะ
หัวข้อวิทยานิพนธ์นั้นผมใช้คำว่า อ่า หัวข้อว่าวิราคะแห่งการดับทุกข์
อือ
วิราคะคือการคลายความยึดติด
อือ อือ
ตรง ตรงนี้ คือการถ้าเผื่อเราสามารถ ที่จะคลายความยึดติดนี้ได้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ
อือ อือ ค่ะ
หลังจากทำชุดวิทยานิพนธ์จบไปปั๊บ ก็มีนิทรรศการผ้าห่อศพ
อืม
ก็เป็นชุดที่ต่อเนื่องจากชุดวิทยานิพนธ์
อือ
อ่า หลายคนถามว่าทำไมใช้ชื่อผ้าห่อศพ
แต่แต่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปนิดนึงคือคือภาพเนี้ยค่ะคือเห็นแล้วแบบ
ครับ
เนี่ยคือรูปของคุณแม่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะนี่คือรูปของคุณแม่คุณแม่เป็นแรงบันดาลใจอะไรในการทำงานของคุณในแต่ละชิ้น
ครับ อืม คือ เวลาผมมีปัญหาใน ในเรื่องของการเรียนหรือปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
คนที่สามารถที่จะ รับรู้ได้มากที่สุดก็คือ คุณแม่
อือฮึ
ตลอดจนในการเรียนสำเร็จมาได้เนี่ย เราทำเพื่อใคร เราไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเลย
อือฮึ
เรา เราอยากให้แม่เห็น ใบปริญญา ของการเรียนโทอีกครั้งหนึ่งของเราเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เราทำเพื่อแม่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อือฮึ
เรามุ่งไป เพื่อ เพื่อแม่แล้วเราก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง
อือฮึ
ผ่านพ้นไปได้ตรงนี้
อือฮึ
พอทำสูจิบัตรขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราจะมาเอารูปของเราคนเดียวเหรอลงในสูจิบัตรเนี่ย ผมก็ว่า ไม่เอาอะผมเอาแม่ผม
อือฮึ อือฮึ
ลงในสูจิบัตรด้วยดีกว่า
ค่ะ
เล่ม เล่มนี้ก็มี เล่มนี้ก็มี ผมจะเอาคุณแม่ผม อยู่ตลอด ไม่ ไม่เคยลืม
จะถามถามนิดนึงอะค่ะว่าอย่างตั้งแต่เด็กมาใช่ไหมที่บอกว่าชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณแม่สนับสนุนเนี่ยเพราะว่าถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนอาจจะไม่ค่อย
ครับ
เอาสนับสนุนให้ลูกเป็นศิลปินเออทำแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรกินจะไปอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้
ครับ อ่าเผอิญว่าที่บ้านผมเนี่ยมีพี่น้องหกคน พี่สาวคนโตผมก็เรียนศิลปะ
อือฮึ
แล้วก็มาผมแล้วก็มาน้องชายแต่ทุก
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเลือกเรียน
อือฮึ
ในสิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย
อือฮึ
คุณแม่ไม่ได้ขีดเส้นหรือกำหนดว่าจะต้องไปอันนู้นนะ อันนี้นะ
อือฮึ
ทุกคนเลือกที่จะเข้าเรียนเองตลอดจนผมเลือกที่จะสอบเข้าจุฬาหรือเรียนต่อโทศิลปากรเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ผมเลือกที่จะเข้าด้วยตัวของผมเองแล้วก็
อือฮึ
อ่าใช้ฝีมือและความสามารถด้วยตัวเองทั้งหมด
ค่ะ
แต่แต่ว่าแม่แม่ไม่ได้มาบอกว่าต้องไปเรียนหมอนะไปเรียนอะไรแม่
อือฮึ ค่ะ
แม่ไม่ได้มากำหนดตรงนั้นเลยแต่ว่าแม่จะคอยดูอยู่ห่างๆแล้วก็ให้กำลังใจมากกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วงานของคุณเนี่ยมันดูแฝงไปด้วยปรัชญาของธรรมะ
ครับผม
อือฮึ ส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะคุณแม่มีส่วนในการหล่อหลอมจิตใจให้สนใจในเรื่องของธรรมะ
ใช่ครับผมเพราะว่าสมัยเด็กๆแม่จะพาไปวัดเพราะว่าตอนอยู่ที่ต่างจังหวัดนั้นจะไปทำกับข้าวเลี้ยงเลี้ยงพระเลี้ยงอะไรต่างๆก็ก็จะไปแล้วก็เลยซึมซับวิถีชีวิตกับทางพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กจนจนโตมาครับผม
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ เหมือนกับไอ้งานงานนี้คือจะเป็นงานผลงานชิ้นแรก
ครับเป็นงานแสดงเดี่ยวครั้งแรกที่หอศิลป์จามจุรีที่จุฬาครับผม
อือฮึ อือฮึนะคะก็เหมือนใบลาน
ใช่ครับเป็นเป็นพับกระดาษเหมือนกับสมุดข่อยครับผม
อา ค่ะ ค่ะอือฮึ
ก็ออกแบบให้เป็นสมุดข่อยพับ
ค่ะอือฮึคืออย่างงานอย่างงานของคุณเนี่ยเขาจะเรียกเป็นงานแนวอะไรคะ
อ่าไทยร่วมสมัยครับ
เป็นไทยร่วมสมัยเป็น contem
ไทยร่วม ครับผม
ค่ะ
ครับ
ในการที่จะทำแต่ว่าทุกชิ้นก็จะมีแฝงด้วยปรัชญาของธรรมะทั้งหมด
ใช่ครับผม
นะคะจนกระทั่งมาถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าห่อศพอา
ครับผ้าผ้าห่อศพเนี่ยเอ่อพอพอผมทำงานคือช่วงที่ว่าเรียนโทเนี่ยผมทำงานอยู่ประกอบกันอยู่สองสองเทคนิคอ่าเทคนิคเดียวกันอยู่บนผ้าสองสองชนิด
ค่ะ อือฮึ
ก็คือผ้าดิบ
อือฮึ
กับผ้าจีวรพระ
อือฮึ
ช่วงนั้นเราก็มามาทำการวิเคราะห์
อือฮึ
คือผ้าผืนไหนให้ความน่าสนใจต่างกัน
อืม อือฮึ
สุดท้ายเนี่ยก็เลยมาดูตรงผ้าจีวรเนี่ย
อือฮึ
พอทำเทคนิคลงไปแล้วเนี่ยมันให้ความน่าสนใจมากเลยอันนี้คือผ้าจีวรพระครับผมผ้าจีวรพระ
นี่คือผ้าจีวร อะฮะ
เป็นเป็นผ้าจีวรพระที่ใช้แล้ว
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับเป็นผ้าจีวรพระที่ผ่านการปล่อยวางเพราะว่าผมทำเรื่องราวของของการปล่อยวาง
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วผ้าจีวรนี้ก็คือสิ่งที่พระท่านผ่านการใช้แล้วผ่านการปล่อยวาง
ค่ะ ค่ะ
เนื้อเทียนที่เอามาใช้อยู่ในผลงานเนี่ย
อือฮึ
ก็คือเป็นเทียนพรรษาที่ผ่านการใช้แล้วแล้วก็ผ่านการปล่อยวาง
อือฮึ ค่ะ
มารองรับเรื่องราวเนื้อหาสาระของการปล่อยวางแล้วก็มาเรื่องราวทางปล่อยวางทางทางจิตใจของผมลงสู่ผลงาน
ค่ะ อืม อืม อือฮึ
ผลงานชุดผ้าห่อศพเนี่ยพอทำแสดงหมดสิบชิ้นเนี่ยก็คือสิบชิ้นนี้ถวายวัดเป็นภาพเป็นภาพที่ติดอยู่ในพระอุโบสถวัดหนองซอที่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ประจวบครับผมคือชุดนี้ครับ
และอย่างอย่างบรรดา material ทั้งหลายเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าจีวรเนี่ยไปต้องไปนำนำที่จากที่ไหน
ครับ อ่าก็คือจากวัดหนองซอหลวงพ่อท่านให้มาครับ
อา แต่หลวงพ่อให้มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับผม
เราก็นำนำจากที่หลวงพ่อให้มาเนี่ยพอพอพอได้เป็นเป็นผลงานศิลปะแล้วนะคะแล้วมีมีผู้ที่สนใจนำไปปั๊บก็นำเงินเหล่านั้นแหละไปบริจาค
ครับ ครับผม
ถูกไหมคะไปทำบุญต่อ
ใช่ครับผม
อือฮึนะคะเป็นการต่อบุญ
ครับ
อีกทีหนึ่ง
แต่แต่ว่าภาพ สิบชิ้นนี้ก็คือเป็นภาพฝาผนังในพระอุโบสถติดติดตั้งถาวรในพระอุโบสถเลยครับผม
อ๋อเหรอคะอ๋อติดตั้งถาวรค่ะ ค่ะอืมแล้วอย่างงานในครั้งนี้ล่ะคะหิมพานต์อ่ะนะเรากล่าวถึงนิทรรศการที่จะจัดไปโดนเขาหลอกเอ้ยไม่ใช่ไปโดนเขาชักชวนมาได้ยังไงคนคุณนิวัฒน์นี่ไปตามคุณมาได้ยังไง
ครับ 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 เอ่อ ครั้งแรกเลยพูดตรงๆว่าไม่รู้จักพี่นิวัฒน์เลยครับ
อือหือ
ไปเจอกันครั้งแรกนั้นตอนงานแสดงทีสิสของลูกศิษย์ที่เพาะช่างแสดงที่สีลมแกลเลอเรีย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พี่เขาก็มาทักผมก็งงๆใครมาแล้วก็มาทิ้งนามบัตรให้
อือหือ อือหือ
สุดท้ายก็เลยโทรติดต่อกันไปก็เลยสนิทกันครับตอนนั้นน่ะครั้งแรกของการโดนหลอกครับผม
ค่ะ อือหือ อืม <laughs> โดนโดนเขาล่อหลอกก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับโดนเขาวางยาครับ
อ่าใช่ไหม อ่าเขาวางยาหลังจากนั้นก็หลวมตัวเลย
ใช่ครับใจง่ายเลยครับผม
อ่ะ แล้วพอเขาบอกคอนเซปต์มาบอกว่าเนี่ยนะเพราะว่าไอ้เราก็เราก็ทำเรื่องอย่างเงี้ยนะมันมันแล้วเราจะไปทำหิมพานต์กับเขายังไง
<laughs> ครับ ครับ จะจะถามว่าหิมพานต์น่ะจริงๆแล้วมันอยู่ในเรื่องราวของทางพุทธศาสนาเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะอือฮึ
อย่างวัดที่เมืองนนเมืองจังหวัดนนท์ที่เกาะเกร็ด
ค่ะ
ก็มีต้นนาลีผล
ค่ะ
หรือวัดวาอารามก็มีพญานาคมีสิงห์มีจระเข้มีเสือมีภาพฝาผนังที่เป็นเรื่องราว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ในวรรณคดีหรือ
ค่ะ
อะไรหลายอย่างประกอบกันดังนั้นสัตว์หิมพานต์ก็คือแดนหนึ่งที่จะไปสู่นิพพานของพระพุทธเจ้าที่จะต้องเจออะไรมาบ้าง
อือฮึ ค่ะ
ตรงตรงนี้ท่านั้นว่าป่าหิมพานต์ไม่ไกลจากพุทธศาสนาเลยตรงจุดนี้
อือฮึ พอพอคุณนิวัฒน์บอกบอกเอาง่ายๆบอกคุณโจ้บอกว่าเนี่ยนะผมต้องการทำเรื่องหิมพานต์ภาพอะไรในจินตนาการคุณโจ้ขึ้นมาก่อนในฐานะของศิลปิน
อ่า ช้างเลยครับ
อืมคิดถึงโยเลย
ช้างน้ำใช่ครับคุณโยใช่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 
กะเลย
ใช่
มีมีเสียงสนับสนุนด้วย
เพราะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีการเล่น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 
<laughs> แต่ว่า
ไสยศาสตร์นะเนี่ย
แต่ว่าช้างตอนนั้นยังไม่ใหญ่เท่าคุณคุณโยนะครับคือครับ
อ่ะ อุ้ยตายแล้วพูดมาแต่ละอย่างเนี่ยโดนใจมากไม่สวยเท่าโยก็พูดไปเลยอ่าค่ะมันจะเป็นช้างตัวเล็กๆเออค่ะ
สมัย ครับช้างตัวเล็กๆที่มีข่าวที่ว่าเขาไปเจอกันอยู่ที่เมืองกาญ
เจอ่าที่กาญจนบุร
แล้วพอพิสูจน์มาปั๊บก็กลายมาเป็นว่าหนูแล้วก็เอาเอางาเรซิน
ี อ่าฮะ
อะไรแล้วคราวนี้เรื่องราวตรงนี้มันยังอยู่ในในหัวสมองผมอยู่เพราะว่าผมผมยังไม่ได้ปล่อยวางคือจะมาเป็นชิ้นนี้ครับเป็นเป็นช้างแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อชิ้นนั้นนะ
พอเราพูดถึงว่าป่าหิมพานต์เนี่ย
อืม
คุณโยเคยเห็นป่าหิมพานต์จริงหรือเปล่า
ฮะ
เคยเห็นไหม
พอดีว่าโยออกมาจากหิมพานต์ก่อน
เหรอครับ
เอ่อตอนนั้นออกมาตอนเด็กๆเลยจำอะไรไม่ค่อยได้
<laughs> แต่จริงๆแล้วป่าหิมพานต์เนี่ยเชื่อได้เลยว่าไม่เคยมีใครเคยเห็นของจริง
ใช่ไม่เคยเห็นจริงๆว่าเป็นยังไง
ครับ ฉะนั้นการที่ว่าไม่เคยเห็นป่าหิมพานต์แล้วเรามาแสดงตัวตนของสัตว์หิมพานต์ให้เห็นเป็นตัวตนชัดเจนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันคงไม่ใช่ เพราะว่า
อือฮึ
ในความเป็นป่าหิมพานต์ของผมนั้นก็คืออ่า ความคลุมเครือความไม่ชัดเจน
อืม
ต้องให้มองให้เพ่งพินิจพิจารณาแล้วค่อยๆเห็นเข้าไป
อือฮึ
ท่านั้นกุญชรวาลีของผมในนี้
อือฮึ
เลยต้องค่อยๆมองแต่ว่าตัวปลาตะเพียนนั่นคือจุดจุดหลอกของการนำสายตา
อื ม อือฮึ
เพื่อให้ไปค้นหาอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นแดนหิมพานต์
อืมที่มองไม่เห็น
ที่มันเป็นความลึกลับต้องใช้เวลาในการค้นหา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างใครดูงานของคุณก็ต้องพยายามค้นหา
ค่อยๆมอง
ค่อยๆมองแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ในความคลุมเครือเหล่านั้น
ใช่ครับ
เริ่มตีดแล้วไหมล่ะเนี่ย
ครับ <laughs> เหมือน ครับเหมือนจิตใจคนเราไหมครับว่าเราเราต้องค่อยๆพิจารณาพอเราเห็นแล้วปั๊บเห็นเป็นรูปอะไรบางอย่างแล้วเราค่อยๆปล่อยเราอย่าไปยึดติดแล้วเรามองเสร็จแล้วเราค่อยๆเก็บรูปแต่ละอย่างในความคิดของเราแล้วมองแล้วแล้ววิเคราะห์
อ่าใช่ ค่ะ อืม อือฮึ ก็คือว่าเวลาที่เราเห็นอะไรเราเราอย่าเพิ่งไปฟันธง
ออกมา ครับ
ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราเห็นถูกไหมคะเรามองไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนภาพ
ใช่ใช่
abstract อะฮะเราก็คิดจิน่ตนาการของเราไปเรื่อยๆในสิ่งที่เราเห็นแต่เพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในใน
ใช ครับ
concept ของสิ่งนั้นอยู่
ใช่ครับผม
ถูกไหมคะและอย่างภาพนี้ล่ะคะ
ภาพนี้ก็คือเป็นช้างก็ก็คือเป็น
แล้วเอาให้อยู่ใกล้ดิฉันด้วยอะ
หันไปทางคุณโยด้วย
เออหันด้วยเป็นเป็นภาพเหมือนโยเป็นภาพเป็นเป็นภาพ portrait
อ่ะ ครับ ครับแต่ว่าเป็นช้างเนี่ยช้างในความหมายของผมที่เอามาเนี่ยคืออดีตชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่เสวยพระชาติเป็นช้างนะครับเพื่อบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
คือจะมีความหมายหรือแม้แต่กระทั่งปลาตะเพียนหรือ
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความหมายในตัวที่ผมเก็บเอาไว้อยู่ในใจแล้วผมปลดปล่อยลงสู่บนผลงาน
อือฮึ อือฮึ
พุทธศาสนาสอนถึงเรื่องราวของหลักธรรมทางพุทธศาสนาที่ว่าไม่มีอะไรที่จะอยู่คงทนถาวรแต่คนเรามักจะถามว่างานชิ้นนี้จะอยู่ทนไหม
ค่ะ ค่ะอือฮึ อืม
จะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่ว่าเขาเคยดูตัวเขาเองไหมว่าเขาจะอยู่แค่ไหนใช่
อือฮึ จะอยู่ได้นานแค่ไหน อือฮึ
งานศิลปะ ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ให้สอนให้คนยึดติดแต่ว่าสอนให้คนได้เห็นถึงหลักธรรมทางพุทธศาสนาเรื่องราวของการปล่อยวางและการคลายความยึดติด
อืม คุยกับคุณนี่นั่นทำให้โยรู้สึกว่าทำไมไหมว่าไอ้ที่งานที่โยจะทำอยู่เนี่ยนะ
ตรงนี้
มันได้ผลนะได้นั่นนะเพราะว่างานของโยที่โยกำลังทำอยู่อะทุกอย่างมันใช้ material คือใช้กระดาษทิชชู่เป็นส่วนผสมในงาน
ครับ ครับ
หมดเลยอ่า
ครับ
ก็คิดเหมือนคุณไง
ครับ
อ่ามันก็จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเป็นอะไรที่เป็นอ่าจำเพาะเจาะจงว่าเฮ้ยถ้าเราจะวาดรูปมันก็ต้องวาดลงบนพื้นผิวอย่างนี้เท่านั้น
นี้สียี่ห้อนี้
สียี่ห้อนี้อย่างนี้เท่านั้นอย่างเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะที่คุยกับอาจารย์เนี่ยนะคะ
ครับ
นะคะก็เอ่ออย่างเอ่ออาจารย์แกอาจารย์อะไรนะชื่ออะไรนะ
อาจารย์ถวันนะครับอาจารย์ปรีชาถเอ้ยอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์ยงเกียรติ
ยกเกียรติ
อันมั่วไปเลยนะอาจารย์รูปหล่อเนี่ยนะต้องดูดูดูโพยอีกนิดนึงนะคะจะยงยุทธกันตลอดเลยนะอาจารย์ยงเกียรติเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราวว่าเอ้ยแกเนี่ยปั้นงานขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์
เลย ครับ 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 ครับ
ถูกไหมคะอย่างคุณเองคุณก็ทำผลงานจากจีวรพระ
ครับผม
ถูกไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่ศิลปะนี่มันสามารถอยู่ได้ทุกที่ที่เราเราอยากจะทำให้มันเป็น
ใช่ครับผม
อือฮึ ก็เหมือนกับที่คุณเลือกเทียนทำไมถึงต้องเลือกเป็นเทียนเนี่ย
เอ่อ
เพราะว่ามันอยู่คู่กับพระหรือเปล่า
ครั้งครั้งแรกเริ่มเริ่มต้นจริงๆแล้วไปเรียนบาติกที่ภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ว่าไปเรียนบาติกเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่า
อือฮึ
อย่าให้เทียนแตก
อืม
พอเทียนแตกเนี่ยเนื้อเสียมันจะ soft มันจะวิ่งเข้าหากันแต่ขณะเดียวกันผมมาพิจารณาเรื่องของการแตกของ
อือฮึ เนื้อสีค่ะนั่นน่ะสวย
ของเทียนที่มันแตกมันกลับสวย
อา อา
แล้วเราก็มาขยายผลตรงที่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรามองไม่ให้มันเป็นปัญหาแล้วเราขยายผลให้มันออกมาเป็นงานที่สมบูรณ์ขึ้น
อะฮะ
จนจนตอนนี้คือว่าเทคนิคตรงนี้มันมันไม่เหมือนใคร
อือฮึ
ออกมาเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องของสีที่ว่าเราเราใช้เฟรมเนี่ย
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมผมถามนิดนึงว่าถ้าเผื่อว่าชาวประมงเนี่ยเขาเลี้ยงปลาแล้วเขาปล่อยปล่อยปลานิลเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ไป สามพัน ตัวลงในบ่อแล้ววันที่เขาจับปลาขึ้นมาขายแล้วเขาเกิดเจอปลาช่อนขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
คุณโยว่าชาวประมงเขาจะเอาปลานิลหรือปลาช่อนไปกิน
อืม
เขาจะต้องเอาปลาช่อนไปกินหรือเปล่าครับเพราะว่ามันคือความแตกต่าง
อะฮะ ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเราใช้สีที่มันเหมือนกันในท้องตลาดเนี่ย
อะฮะ
กับคนหนึ่งที่แสวงหาสีหรือเทคนิคอะไรของตัวเองขึ้นมาที่ที่ที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีอะไรที่จะหลุดออกไปมากกว่าคนอื่นเขาตรงนี้
อือฮึอือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม เดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวเชิญมานะ คุณต้องเตรียมเอาจีวรมาด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องห่มมาเองนะ
ให้ผมห่มเหรอ
ไม่ ไม่ต้องขนาดนั้นไหม
ครับ
มาลองทำให้คุณผู้ชมดูเผื่อที่ว่ามันจะได้เป็นไอเดีย อ่า
ได้ได้เห็นบางบางอย่างได้ครับคุณโยแต่ว่า
อ่า
เทคนิคการ
ไม่ใช่ให้ทั้งหมดสินิดนึงว่าเออ
ครับ นิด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 นึงได้ครับเพราะว่าการทำงานของผมเนี่ย
อ่า
ผมผมจะไม่บอกเลยว่าขั้นตอนการทำงานของผมเป็นยังไงเพราะอะไรรู้เปล่าครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่า เราต้องการให้คนคนเสพงานศิลปะเนี่ยเขาได้เกิดปัญญาในการพิจารณาว่าเทคนิคเนี้ยทำยังไงเพราะถ้าเผื่อเราไป
อืม ทำได้ยังไงอ่าเราบอกแค่เราใช้อะไรอ่า
ใช่ถ้าเผื่อเราเราบอกว่า เราทำมาอย่างนี้อย่างนี้หนึ่งสองสามพอเขารู้ปั๊บการเสพงาน
อ่า อืม
ต่อไปเนี่ยเขาจะไม่สนุกเลยทุกวันนี้เขายังหลงในเสน่ห์ของผมอยู่ว่า
อืม อืม อืม
ทำยังไง
อืม
อะไรก่อนอะไรหลังตรงจุดนี้
อืม อ่า ไม่ค่ะที่จะบอกเพราะทำไมนะคะ คือที่จะบอกเนี่ยเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยอยากจะให้มันจะมีวันที่เป็น อ่า ของคุณครูติตินะคะ
ครับ
อยากจะทำให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเกิดไอเดียว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบฉวยของใกล้ตัวเนี่ย
ใกล้ตัว
เอามาทำเป็นงานได้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งดิฉันก็มีอาจารย์ของดิฉันเหมือนกัน อาจารย์พีรพงษ์เนี่ยแกบอกว่าเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแกจะทำศิลปะแบบคนจนๆ
ครับ
ศิลปะน้ำท่วมเนี่ยแกจะตอนนี้ตอนช่วงนี้แกลอยลอยไปตามน้ำไปเก็บของอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอามาทำเป็นศิลปะนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ในช่วงหน้าค่ะในช่วงของ Color Jam นะคะ เราก็ยังจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ ศิลปะดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหิมพานต์เอง และก็นี่เลยค่ะกับ เรื่องราวดีๆ เอ๊ะ การที่จะคิดงานแต่ละงานออกมาได้ก่อนจะกลั่นออกมาได้เนี่ย มันจะต้องมีใช้ขั้นตอนในกระบวนการทำความคิดยังไง ก็ต้องติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ